สวัสดีค่ะพบกับพิมพ์นะคะในช่องME PIMMII วันนี้นะคะมาเจอหน้าสวยๆของเราอีกแล้วนะคะ กับเมนูยำหมึกไข่ใส่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ กับ แคบหมูที่ไม่ได้ทำมาจากหมู แฮ่ ว่าไป ใส่ชุดใส่รสดีแน่เลย อร่อย ใส่เยอะอร่อยเยอะ กับนี่ทุกคน ไก่ทอด หมักซอสแม่นะคะ เป็นสูตรที่อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ถ้าให้ทำใหม่วันพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ แบบว่าอันนี้เราทอดเองนะทุกคน ดูดิ นี่แค่ชิมมันเนี่ยลืมไป คือแบบรสชาติแบบเค็มหวาน กับแป้งแข็งๆ เพราะว่าอันนี้เราแบบใช้ไฟแรงไงมันเลยแบบร้อนแรง อ๋อไม่เกี่ยว อร่อย นี่ไงทุกคนมาดูที่นี่ว่ายำหมึกไข่ น้ำปลาร้านัวๆนะคะ รสชาติที่ตามหา ไม่ใช่มันเนยเลย นี่ไงทุกคนกับแคบหมูนะจ๊ะ โมแล้วอ่ะ ไก่ทอดฟินมาก ทำแบบ ลอกออกจากกระดูกอ่ะ โอ้ หน้าสุดมาก กับปลาหมึกแล้วฟินมาก กินกับปลาหมึกแล้วฟินมาก นี่ทุกคน แล้วหมึกแบบไข่บางตัวมันมีไข่ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ไข่นะคะ นี่เป็นหัว นี่ แล้วแบบหมึกไข่บางตัวมันมีแบบไข่อะทุกคน กินแล้วนัวมาก ถ้าเป็นไก่จิ้มน้ำปลาร้านะคะ มันเค็มมันหวาน โห หน้าชิ้นใหญ่มากอะ ก็ว่าทำไมตักน้ำไม่ขึ้น ความปลาร้า สุดๆ มันคือที่สุด กินพร้อมกันนะ สุดๆ อ่ะ เป็นสูตรที่กินมาตั้งแต่เด็กนะคะทุกคน ตอนแบบทั้งแบบไม่ชุบแป้งก็อร่อย แต่ชุบแป้งนี่คือแบบสุดยอดนะคะ หนังหาย เนื้อแบบ เป็นไม่ขึ้นละ ตรงที่โดนน้ำปลาร้าอร่อยมากทุกคน อืม ทำไมหิวอีกแล้ว ช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมช่วงนี้ใกล้ๆแล้วอาทิตย์หน้าตรุษจีนทุกคนบ้านไหนมีใครไหว้บ้างไหมคะ ไหว้ <laughs> นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะได้กินแบบ ไก่ต้มนะคะ อีกยาวๆเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับไก่ต้มไหมเราต้องมารอติดตามชมนะคะ ทุกคน โห ทอดหมูแบบกรอบสะใจอ่ะ กรอบสะใจฟันซี่ไหนไม่อยู่แล้ว ปลาหมึกก็แบบไม่เหนียว เด้งๆ เขาบอกว่านะถ้าแบบเราไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรลวกปลาหมึกให้มันแบบไม่นานมันจะทำให้เนื้อมันไม่เหนียวทุกคนแล้วน้องก็จะไม่หดจากแบบตัวเท่านี้หรืออันเท่านี้ด้วยนะคะ เราเคยทำมาแล้วนะคะลืมน้องไว้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละทุกคนแต่ตัวเท่านี้แล้วแบบตัวเท่านี้โอ้โหนะคะกินแบบเหนียวสุดๆ ไม่เลอะหรอกเนาะ ชิ้นใหญ่มาก นี่ไม่ใช่หมึกไข่มันคือหมึกไข่อย่างเงี้ยทุกคน เรียบร้อยนะทุกคน และนี่นะคะก็คือยำหมึกไข่ใส่โบโลน่ากับปีกไก่ทอดสูตรแม่ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้และนี่ก็คือชื่อเมนูนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง YouTube มีพิมมี่นะคะ ที่ข้างล่างนี้เลย กดปุ่มแดงๆนะทุกคนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ ไว้แจ้งเตือนเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้กดเข้าได้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะเพจ Facebook มีพิมมี่แฟนเพจใน Facebook ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาทำอะไรหรือว่าแบบมีอะไรมาแบบกินนะคะ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย